เออนางเงือกเป็นยังไงใครเคยเห็นนางเงือกตัวจริง ไม่เคยนางเงือกก็คือข้างบนเป็น ใครยกมือก่อน เอาใหม่ไหม
โอเคอยู่ดี มันไม่ได้ไม่ได้เป็นจุดว่าได้ไม่ได้ชอบแต่ วางเองเองเอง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 วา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 งเร่ไม่ได้ชอบแต่แต่วางเองเองเอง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 เองเองเองวางเองเองเองวางเอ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 งวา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 ง
ละครอะไรเออ อยากรู้จักคนไหนก่อน คนไหนก่อน คนไหนคนไหน พี่ไดเออมีคนโหวตพี่ไดก่อน แต่เราต้องทำตาม
แต่ตัวละครเป็นพระอภัยมณีครับ
ละครก็บอกว่าหลับ อ้าวลองลองครับ ฟังเสียงขลุ่ยเธอจะหลงรักเขา
เจ้าของขลุ่ยเขาให้เป่าหรือเปล่า
ให้เป่าครับอ้าว เพราะมันเปื้อนลิปสติกไปแล้วครับตอนนี้
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงทันศินีช่อทำดีค่ะ อยู่ชั้นป หก แต่งตัวละครเป็นนางเงือกค่ะ
หนึ่ง action สวยๆช้าๆยิ้มด้วยนุ่นมองมองน้องๆมองน้องๆมองน้อง
กลางครับแต่งตัวเป็นสุสาคร
เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นถูกใจปรบมือถูกใจปรบมือโอเค อ่าปื้
ชื่อเด็กชายปรีชาลำดวงครับ อยู่ชั้นป สี่ครับ แต่งตัวเป็น พระอภัยมณีครับ
เออแฟนคลับเยอะใส่จะได้ที่หนึ่งแน่นอนวันนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประพังกรมีเจริญครับอยู่ชั้นป สามครับแต่งตัว สุสาครครับ
อะไรนะอีกรอบนึงอีกรอบ
แต่งตัวสุสาคร
กลับมาทางนี้ เออเห็นไหมคนทุกคนให้กำลังใจ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิรณัฐแต่งตัวเป็นพระที่มังกร
จับมือแล้วโบกมือยิ้มยิ้มให้แฟนๆหน่อยสิ
พูดดัง
หนูชื่อกฤษณาวงศ์ชู
อ่ะวันนี้เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรลูก
พี่บอกมาหน่อย
โอ้โหนมก็เพิ่มเลยว่ะ น้ำนมก็เพิ่มเลยว่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรัชยานั่นค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้หนูแต่งตัวเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ
สวยแท้ผีเสื้อสมุทร
ผมเป็นวิทยาปีศึกษาปีที่สองครับ วันนี้ผมเป็นพระอภัยมณีครับ
เออจับมือใครจะจับมือเพิ่มมาสิเอ้ยโอ้โห
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชาวารุ่งค่ะ อยู่ชั้นป สอง ค่ะ วันนี้หนูแต่งตัวเป็น นางเงือกค่ะ
อ่ะยิ้มสวยๆเออ
โพสด้วยเมนโพส
อ่ะ
แต่ยาชื่อวันนี้แต่งตัวเป็นนางเงือกค่ะ
วันนี้มาแต่งตัวเป็นวันทอง
อ่าวันทองเชิญค่ะปรบมือให้วันทองเลยค่ะ เดิน มองเออ
ไม่ต้องรีบเดินดิ
ค่อยๆเดินจิ อ่ะ
ไม่ต้องมือไพ่หลังพี่ลูก
มีคน เออยิ้มยิ้มให้กล้อง
แต่ช้าสนุกเวลาเดินไม่ต้องถ้าถ้าชอบแล้วสัมสัมผัสมือแล้วปรบมือด้วยนะครับปรบมือให้เพื่อนด้วย
อาโพ
หันมาหนึ่ง action เฮ้ยตาทำไม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเววัฒน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้แสดงเป็นตัวขุนช้างครับ
เดี๋ยวนี้แขนตึงๆแขนตึงแขนตึงเออ โอเคไป เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเป็นนางเงือกเอาปรบมือให้น้องเลยค่ะ อ่ะน้องเดินโชว์ตัวไปเดินมาที่เมื่อกี้ไปเดินไปขยับจับมือน้องขยับมาใกล้ๆเร็ว เอาวะ รางวัลที่หนึ่งจะไปไหนไกล เออเห็นไหมแฟนคลับเยอะแยะ
มือทุกคน
วันนี้มีกิจกรรม กรสุนทรภู่ค่ะ แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าแม่ตาเตือนจะจากเรือนรักแม่ก็แต่กาย ค่ะ กรสุนทรภู่จากเรื่องพระอภัยมณี เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้พูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจา พิเคราะห์ให้เหมาะความ แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเจ้าวันคำเกี่ยว ที่เลี้ยวรถก็ไม่พ้น เหมือนหนึ่งใน เหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน ตาลอ้อยตาลหวาน ลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานถูไม่รู้หาย แม้เจ็บอืดหมื่นแสนจะแค้นคาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ
นะวันนี้วันนี้โรงเรียนเรามีกิจกรรมสองกิจกรรมนะครับอ่าก็คืออ่าวันต่อต้านยาเสพติดนะครับกับกิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องการอยากให้กิจกรรมนี้มันเป็นหนึ่งในกิจกรรมการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้นอกจากเราจะเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนะครับเรายังสามารถเรียนรู้ผ่านกิจกรรมได้ฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้อย่างน้อยๆนักเรียนชั้นตั้งแต่อนุบาลปหนึ่งปสองถึงปหกเนี่ยปหนึ่งปสองปสามอาจจะไม่รู้เลยว่าตัวละครตัวนี้มีลักษณะอย่างไร นะครับวันนี้เราได้รู้แล้ว นะเราได้รู้เราได้เห็นนะครับเราได้ร่วมกิจกรรมนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งกิจกรรมก็คือเรื่องของวันต่อต้านยาเสพติดนะครับนะปห้าปหกปสี่ปห้าปหกโดยเฉพาะปหกนะครับโดยเฉพาะปหกถือว่าเป็นต้นกล้าที่สำคัญ นะครับเพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าภาวะทางร่างกายเรากำลังเข้าสู่วัยรุ่น นะครับเข้าสู่วัยรุ่นเป็นวัยเด็กตอนปลายนะครับเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้น ฉะนั้นอารมณ์ นะครับความรู้สึกสังคมต่างๆเราจะเริ่มเปลี่ยน นะครับเราจะเริ่มเปลี่ยนเราเริ่มอยากลองนะ รู้ไหมมงคลรัตน์เออเริ่มอยากลองนะครับ วุฒิภาวะทางอารมณ์ก็เปลี่ยนฉะนั้นการเข้าสังคมก็เปลี่ยนตรงนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญ นะครับนะก็ฝากไว้นะฉะนั้นอย่าไปลองในสิ่งที่ มันไม่ถึงเวลาจะลอง เห็นเพื่อนลองเห็นเพื่อนสูบไม่จำเป็นต้องทำตามการทำตามบางอย่างไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง นะครับไม่ได้สิ่งที่ถูกต้องและสิ่งเสพติดอีกอย่างหนึ่งขอฝากไว้นะครับป สี่ ป ห้า ป หก เรื่องของเกม เรื่องของการเล่นอินเทอร์เน็ต นะครับนี่คือสิ่งเสพติดตัวใหม่ที่เข้ามาสู่เด็กยุคใหม่ นะครับนะอะไรที่ควรเล่นอะไรที่ไม่ควรเล่น เนาะเรามักจะควรเราเรามักอยากดูในสิ่งที่ไม่ควรดูนะคืออยากลองอยากรู้นะครับก็ฝากไว้นะแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับนะเวลาใดควรดูครูไม่ห่วงเรื่องการเล่นเกมเกมเรื่องการเล่นเกมเกมบางชนิดมันเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาสมองได้ นะครับนะพัฒนาสมองได้แหล่งเรียนรู้ต่างๆก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ นะครับทุกวันนี้แหล่งเรียนรู้มีทั่วเลยนะครับแต่ศึกษาให้เป็นเล่นให้เป็น นะเล่นให้เป็นแบ่งเวลาบ้างไม่ใช่โอ้โหกลับไปบ้านปั๊บตั้งหน้าตั้งตามงคลรัตน์ไม่ทำอะไรเลยข่าวว่าเห็นพ่อว่า ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะฉะนั้นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับเล่นสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หยุดนะครับช่วยพ่อแม่ทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายกิจกรรมวันนี้กิจกรรมดีๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะครูนะครับที่ได้มอบกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนทั้งสองกิจกรรมนะครับก็คงจะมีโอกาสพูดคุยกับนักเรียนเท่านี้นะครับครับขอบคุณครับเชิญพิธีกร